สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านลุงชาลีพฤหัสเล็กนะคะ ลุงชาลีค่ะ
มาค่ายมวยแต่มาขโมยกระท้อนเขา
<laughs> เก็บกระท้อนเก็บกระท้อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
มาค่ายมวยแต่มาเยี่ยมสวนผลไม้เขา เตะเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นของเตะยังไงการวางเท้าการหมุนตัวการ
อ๋อ อ๋อ
เป้ามันอยู่ที่ไหนใช้ส่วนไหนเตะอะไรเงี้ยลองดู เห็นไหมกระสอบลุงจะแข็งนะ นะสามารถยักรุนมาแล้วเนี่ย
เกรงใจลุงพอแล้วพอแล้ว
ได้
เดี๋ยวลุงมาถามว่าหนูมาทำขายหน้า ลุงชาลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ วันนี้หนูก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ลุงชาลีหรือพฤหัสเล็กศิษย์ชุนทองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ฉายาของลุงน่ากลัวมาก กระทิงทุ่งรังสิต
กระทิงทุ่งเนี่ยมันเป็น ฉายาแรกเลยเป็นของพี่ชายมากกว่า พี่ชายนะครับพอมารุ่นลุงเนี่ยก็เรียกเป็นกระทิงตัวน้อยกระทิงเล็กกระทิงอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เป็นกระทิงตัวที่สองกระทิงเล็กนะแต่ที่จริงแล้วลุงชกมวยมันมีอยู่สามฉายาที่เขาเรียกกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งก็เป็นกระทิงแห่งทุ่งรังสิตนะ
กระทิงแห่งทุ่งรังสิต
กระทิงต้องมีแห่งทุ่งรังสิตด้วยนะ
กระทิงแห่งทุ่งรังสิต
และอีกฉายาหนึ่งก็เป็น นักชกปริญญาซึ่ง สมัยก่อนนู้นก็มีนักมวยที่จบปริญญาไม่กี่คน
ลุงเหรอคะ
จะนักชกปริญญา อีกอันหนึ่งก็จะเป็น สุภาพบุรุษนักชก
สุภาพบุรุษนี่หนูได้ยิน อันนี้รู้อยู่แล้วค่ะสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษนักชก จะ
หนูรู้อยู่
เขาให้มาสามชื่อ
ฉายาที่ภาคภูมิใจก็ปริญญาอะไรนะคะ
นักชกปริญญา
นักชกปริญญา
อันนี้ ภูมิใจมาก
ใช่ไหมคะ <laughs> มีคนบอกว่าฉายานี้น่ากลัวมาก
<laughs>
น็อกสามารถด้วย
มันน่ากลัวเฉพาะฉายาแต่ตัวจริงน่ารักอ่ะ
ตัวจริงน่ารักค่ะเป็นคนพูดเบาๆ
ใช่ครับ
เพราะๆนิ่มๆ
ใช่
หนูขอเข้าเรื่องเลยนะคะ ก็ แฟนๆเขาอยากรู้รวมทั้งตัวหนูเองด้วย อยากรู้ว่าลุง เริ่มเส้นทางการเป็นนักมวยของลุงอะค่ะมา
อืมครับ
แบบไหน
ในที่จริงแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนักมวยเราเนี่ยเส้นทางมันก็จะมาจากครอบครัวที่เป็นนักมวยนักสู้เนาะ
ค่ะ
ครับ อดีตของพ่อก็เป็นนักมวยนะครับแล้วก็มีพี่ชาย เนาะ
พี่ชายลุงคนโตหรือว่า
พฤหัสโล่เงินในครอบครัวเนี่ยมี9 คน
พฤหัสโล่เงินเหรอคะ
ครับมีในครอบครัวเนี่ยมี9 คน ผู้หญิง2
ค่ะ
นะครับ
ลุงเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
คนที่6ผู้หญิง2 คนก็มีแค่ผู้หญิง2 คนที่ไม่ได้ชกมวย
<laughs> นอกนั้นชกหมดเลยผู้ชาย
เนาะ นอกนั้นชกหมดใช่ครับชกหมดแต่ว่า
อืม
ที่มีชื่อเสียงก็มีอยู่ สาม
อ๋อ
มีพฤหัสพฤหัสน้อยแล้วก็พฤหัสเล็ก
ค่ายแรกที่ลุงได้ไปอยู่ไปซ้อมเลยอะค่ะเป็นค่ายไหนคะ
ค่ายแรกก็คือค่ายนี่เนี่ยศิษย์ชุนทองนี่เนี่ยค่ายของพ่อใต้ถุนบ้าน
อยู่ที่ไหนคะลุง ใต้ถุนบ้าน
จ้า
แสดงว่าครอบครัวนี้เป็นแบบ
นะ
เป็นค่ายมวยเองเลยแล้วก็
ใช่ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมซ้อมใต้ถุนบ้านเนาะบ้านโบราณนะครับมันก็จะเป็นบ้านใต้ถุนสูงเนาะ
ค่ะใต้ถุนสูง
ใช่ใต้ถุนสูง
พื้นที่โล่ง
พื้นที่โล่งข้างล่างก็จะเป็นลานดินอะไรนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ซ้อมมวยใต้ถุนบ้าน
แล้วมีกระสอบมีอะไรครบเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
อ๋อณเวลานั้นก็มีต้นมะพร้าวหนึ่งต้นใช่ไหมเอาไว้เตะเอาไว้เตะ
มะพร้าว เตะแล้วลุงใส่
เตะต้นมะพร้าว
อะไรกันแข้งบ้างไหมคะ
มันมี เขาใช้ฟองน้ำอะไรเนี่ยพันรอบต้นไม้
วิธีไหนก็ได้ที่เราจะป้องกันตัวเองได้ตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่อุปกรณ์มีแค่นั้นเอง
อืม ครั้งแรกไฟท์แรกที่ลุงได้ขึ้นชกตอนนั้นลุงอายุเท่าไหร่คะ
ไฟแรกที่ขึ้นชกนะครับก็น่าจะประมาณประถมที่สองประถมสอง นะครับ
อืม
ประถมศึกษาปีที่สอง
ปสอง <laughs>
ปสอง <laughs> ประมาณ8 ขวบ9 ขวบประมาณนี้
แล้วผลเป็นยังไงคะวันนั้น
ก็ชนะได้มาเยอะมาก15 บาท
ได้เยอะนะคะ
สมัยสัก30-40 ปีมันก็พอสมควรเนาะ
สำหรับเด็ก
15 บาท
ปสองสมัยนั้น15บาท
อ่า ครับ มันเป็นสิ่งสร้างแรงจูงใจให้เราเติบโตมาถึงป่านนี้เพราะว่าโอ้เราตัวนี้ได้15 บาทนะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ไฟท์แรกของลุงที่ได้แชมป์ตอนนั้นลุงชิงกับใครคะ แล้วตอนอายุเท่าไหร่
อ๋อแชมป์หนแรก
กรุงเทพไหมคะหรือที่
ชกกรุงเทพครับชกกรุงเทพผมเนี่ยผมชิงแชมป์หนแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใครหนสองก็จำไม่ได้ใคร
บ้านนอกหรืออ๋อ
นะหนแรก ไม่ได้ผมได้แชมป์ชิงแชมป์หนที่สามจึงจะได้
อ๋อไฟท์ที่ลุงต่อยกับลุงมาด ลุงมีการวางแผนอะไรไหมคะ
อืม
ว่าแบบจะแก้ทางมวยยังไงหรือว่ายัง
รู้สึกว่าน่าจะเคืองเคืองไงไม่รู้นะ
<laughs> มันเป็นคำถามส่วนตัว
ใช่ไหมเออรู้สึกว่าเวลาถามถึงลุงมาดหน้าตาพิกลขึงขึงขังขังไงไม่รู้นะ
มันก็ต้องมีกันนิดหน่อยแหละ <laughs>
ก็ในสมัยช่วงนั้นมันก็เป็นวัยรุ่นเนาะเด็กๆเราเองก็มันก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า เขาเตะมาเราก็ชกไปเท่านั้นเอง
ยกไหนที่ลุงน็อกลุงมาดอ่ะ
อ่า สามมั้ง
ยกสาม
เพราะว่าถ้าเกินสามยกไป ชกสบายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณโอ้โห
อ๋อ
สบายเขาไง
แล้ววันนั้นลุง <laughs> ลุงมาดหนีไหมคะลุง
อืมณเวลานั้นสามารถพยัคฆ์อรุณที่โดนน็อกเพราะว่าไม่หนีไง
จริงๆเราชกกับลุงชาลีต้องหนี
ชกกับสามารถพยัคฆ์อรุณในสี่ครั้งนะ
เก่งมากเนี่ยเป็นไงอ่ะ
มาดูตาดูตา
<laughs>
ชกครั้งแรกนี่เสมอกัน
ค่ะ
ครั้งที่สองลุงน็อกเขา
ลุงชกกับลุงมาดกี่ครั้งคะ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งเหรอ
ครับ
โอ้โห
ครั้งที่สามกับที่สี่ชกสบายมากเลย ไม่ได้โดนตัวสามารถเพียกรุเลย <laughs> ถีบเปี้ยงวิ่งไปนู่น <laughs> เตะตุ้มวิ่งไปนู่น สามสี่สู้สามารถไม่ได้เลย สู้ไม่ได้ เยอะ
มีการแก้แค้น
ครั้งที่สามยังพอใกล้เคียงครั้งที่สี่ ห่างไกลเลย
ผมไม่ได้ตั้งหลักเลยไม่ได้ตั้งหลักเลย
ไม่ได้ ต่อยง่ายมากเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
มันก็จะมีเรื่องค่าตัวของลุงก็ค่าตัวสูงที่สุดที่ลุงต่อยมวยในสมัยนั้นนะคะ
เนาะ ครับ ก็80,000
80,000 80,000นี่อยู่80,000กี่ปีคะลุง
80,000หนเดียว
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่า80,000เนี่ยข้ามศึก
อ๋อแต่ถ้าในศึกเราอะคะ
ข้ามศึกแต่ถ้าในศึกของลุงชกอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000
แต่ไม่มีการแบ่งค่าตัวรับคนเดียวเต็มๆ
50,000 รับคนเดียวเพียงแต่ว่า
เพราะ
เฮียทรงชัยเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นะครับ เวลาลุงชกเนี่ย ค่าตัวจะอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต่ำกว่านี้หมายความว่าแพ้หรือชนะอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ตรงนี้
อืม ก็จะอยู่อย่างนี้
ยืนพื้นยืนพื้น
ฮะยืนพื้นอยู่ตรงนี้ ก็มันหมายความว่า
อืม
เดือนหนึ่งเราต่อยเยอะหน่อย2 เดือนเราต่อยสามหน
อ๋อโอ้
2 เดือนต่อยสามหนก็
สองเดือนต่อยสามหน
แสนกว่าแสนกว่าประมาณนี้
โอ้ยรวย
ทำมาหากิน
รวย รวยตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะคะน่ะ
นะคะ แหม
<laughs> แล้วรางวัลที่ลุงได้ค่ะจากการเป็นนักมวยเลยอะรางวัลที่ลุงได้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็ลุงมีแชมป์มีเข็มขัดอยู่ที่บ้านเนี่ย5 เส้น
ของอะไรบ้างคะลุง
เป็นของเวทีลุมพินีทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเราโชคอยู่ฝั่งลุมพินี
อ๋อ ค่ะ
ลุมพินี
ห้าเส้นเลย
5 เส้นแต่ว่ามันจะมีน้ำหนัก102 104 108ใน2เส้นแล้วก็112 1เส้น
คือ มวยแบบลุงนะคะที่ไม่สูงแล้วต่อยกับมวยสูงเนี่ยลุงมีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ในการต่อยมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องรู้ตัวเราเองว่า
ค่ะ
รูปร่างเรามีแค่ไหน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในการต่อยเชิงต่อย มันก็ต้อง เข้าไปในระยะที่เหมาะสมกับตัวเรา ใช่ไหม
อืมค่ะ
เราตัวสั้นเราก็ต้องไปใช้อาวุธสั้นชกกับเขา
อ่า ค่ะ อืม
เมื่อเข้าไปใกล้คนที่ตัวยาวก็ ออกอาวุธที่เขาถนัดไม่ได้
ออกลำบากอะ ค่ะแล้วลุงมีวิธีการซ้อมก่อนขึ้นชกกับมวยที่สูงกว่าเรามากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้
ตอนซ้อมเนี่ยค่ะ
ในการซ้อมเนี่ย การวางแผนอะไรเนี่ยไม่ค่อยมี
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราชกในสไตล์ของเราเราชกแบบไหน
อืม ค่ะ
นะครับคู่ชกเราสูงเราก็ต้องชกในสไตล์ของเราเนี่ยเพราะว่าในการชกแต่ละครั้ง
ค่ะ
เราไม่เคยชกคู่ต่อสู้ที่สูงเท่ากันสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสไตล์ของเราก็จะต้องมีสไตล์เดียวก็คือจะต้องเดินไปข้างหน้า
อ๋อ
เห็นไหมฉายาที่นี้เขาอาจจะตั้งให้ก็ได้ว่าเป็นกระทิงกระทิงทุ่งรังสิตแต่ที่จริงแล้วมันคือ เราต้องการชัยชนะมากกว่าใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ลุงทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่พลรักษาประจำที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อ๋อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จะอีก4 เดือนเกษียณแล้ว
ไอ้ลุงได้สอนมวยบ้างไหมคะอยู่ที่บ้าน
ในค่ายมวยตอนนี้ไม่
มีเคย
ได้สอนแต่ว่า
เคยมีค่าย
ถ้าเคยทำมวยอยู่10 ปี
อืม อืม
นะครับเงินที่ได้มาจากการชกมวยก็มาทำมวยหมด <laughs> เนาะ
หมดไปกับมวยได้มาจากมวย
หมดไปกับมวย ได้มาจากมวยก็หมดไปกับมวยจ้า
หมดไปกับมวย ก็ถือว่ารักมวยไทยแหละ
เอา ก็เราเกิดมาจากมวยณเวลานี้ทุกวันนี้
ค่ะ
ก็ยังหากินกับมวยอยู่
มันคือชีวิตของเราอ่ะลุงเราจะไปที่ไหนล่ะถ้าไม่มาทางนี้
นั่นคือชีวิตใช่ครับ เขารู้จักเราจากมวย เรามีที่เห็นก็ว่ามวย
อืม ค่ะ
เห็นไหมครับมันก็ต้องไปกับมวย
ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังเป็น
มวยมีแต่ให้เราเนาะไม่ได้มีอะไรทำร้ายเลย
ไม่มีเลย
มีแต่ให้
มีแต่ให้จริงๆมันเป็น ของติดตัวนะ
ค่ะ
ของติดตัว
ติดตัวเราตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ครับ
หนูเห็นต้นกระท้อน <laughs> หนูอยากจะกินกระท้อนอ่ะ
มีลูกนะ เดี๋ยวเอาไปได้เลย
อันนี้เก็บได้หรือยังคะลุง
เก็บได้แล้วทีนี้ว่ามันไม่ได้เอากระดาษไปห่อไว้ มันก็จะมี
ให้มันสุกตามธรรมชาติมีตัวอะไรก็ไม่เป็นไรเราก็
เนี่ยนะใช้ได้เลย
งั้นหนูขออนุญาต
เอาไปทำกะปิหวานได้เลย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะลุงเอาไปให้นักมวยที่ค่ายด้วย
น่าเดี๋ยวให้ลุงมาดเผื่อลุงมาดด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูก็ขอ สรุปเรื่องพอแค่นี้ก่อนแล้วหนูจะไปขึ้น
ไปปีนต้นกระท้อน
ปีนก้นต้นกระท้อน มองมานานแล้วค่ะเนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยงั้นวันนี้
ได้ เนี่ยเห็นไหมมันหล่น
อุ้ยงั้นวันนี้หนูขอบคุณลุงมากนะคะขอบคุณค่ะลุง
จ้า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 
ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าลุงมากกลับมาก่อนหนูมาเยี่ยมมาหา
ได้จ้ะพาสามารถพยัคฆ์อรุณมา
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอานวมมาด้วยลุง
ไม่ต้องเอามา <laughs> เอาอย่างอื่นมา
ค่ะโอเคค่ะลุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
โอ้โห
ใครรอประกัน
ซุปเปอร์สตาร์
ใครรอประกัน
<laughs> ก็ต้องลุงอยู่แล้วก็ต้องคนนี้อยู่แล้ว
<laughs> นะ
แต่ว่าอยากจริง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 หนูอยากได้ลูกนี้นะ ลูกนี้หนูกินได้ยัง ลูกนี้สวยมากเลย สวยอ่ะ